ใครที่ติดตามข่าวมาตลอดนะครับสำหรับดราม่าของพี่บอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่นะครับผู้ชมครับก็คงจะทราบดีแหละนะครับต่อไปนี้เนี่ยผมจะเล่าความเคลื่อนไหวล่าสุดครับของภรรยาสุดที่รักของโชครถแห่เขาก็คือคุณนัทแน่นอนว่าหลังจากที่เป็นข่าวดราม่าเกิดขึ้นกับพี่บอลแล้วก็โชคเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองแล้วก็ถูกทัวร์ลงหนักเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการที่ไปออกโหนกระแสเนี่ยนะครับล่าสุดความเคลื่อนไหวของเธอน่าสนใจครับ ซิงเกิลใหม่นะครับที่เราอาจจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะครับไม่รู้ว่าของทางนัทหรือว่าของโชคนะครับกับซิงเกิลมีเมียเมื่อพร้อม ซิงเกิลต่อมารักผัวจนทัวร์ลง แหมคุณผู้ชมนะครับหลายคนจะเข้าใจดีแหละมีเมียเมื่อพร้อมคืออะไร นะครับกับดราม่าข่าวนี้เนี่ยแล้วก็รักผัวจนทัวร์ลงคืออะไร นี่ ย้อนไปจากประเด็นดราม่าร้อนแรงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับทางด้านนัทภรรยาของโชครถแห่นะครับหลังจากที่เธอไปออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกรรชัยพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็โชครถแห่เนี่ย หลังประกาศออกมาประกาศยุติงานที่เหลือร่วมกันอีก50กว่าคิวนะครับตอนนั้นเนี่ย ก็ว่ามีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่ร้อนแรงเนี่ยผ่านทางรายการโหนกระแส สาเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเกิดจากวันงานในคลิปที่เป็นกระแสนะครับและเรื่องคิวงานที่มันไม่ลงตัวกัน ปรากฏว่าหลังจบรายการโหนกระแสครับทางด้านภรรยาของคุณโชคเนี่ยนะครับก็คือคุณนัท ก็มีการเคลื่อนไหวครับโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับระบุข้อความ ขอโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีคลิปเสียงที่ไปเปิดในโหนกระแส รวมไปถึงขอโทษพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็พี่ดอนที่เป็น CEO ของ Two Brother ซึ่งทั้งพี่บอลและพี่ดอนเนี่ย ใช้คำว่าเป็นผู้มีพระคุณของทั้งโชครถแห่แล้วก็นัทก็ว่าได้เพราะ นัทออกมาจากเพราะว่า โชครถแห่เนี่ยเขาออกมาจากไทรถแห่นะครับก็ออกมาจะทำวง โดยที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยทางด้านพี่บอลพี่ดอนเนี่ยก็ สอนประสบการณ์นะครับถ่ายทอดงานต่างๆให้ช่วยเหลือ support จนกระทั่งมาทะเลาะกันเนี่ย ทางด้านนัทก็หลังจบโหนกระแสเขาก็โพสต์ขอโทษนะครับบอกว่าไม่น่าที่จะไปฉีกหน้าพี่บอลกลางรายการสำนึกผิดย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก็จะไปขอโทษทุกๆอย่างนะครับและเรื่องคลิปเสียงหลุดเนี่ยนะครับก็โพสต์ขอโทษคนที่อยู่ในคลิปเสียงก็คือพี่องค์พี่อ้ออะไรเนี่ยนะครับว่าที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อนที่เอาเสียงเนี่ยมาเผยแพร่ ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วคุณผู้ชมครับของทางด้านคุณนัท เมียของโชครถแห่เขาเนี่ยหรือว่าคุณนัสจุฑารัตน์เนี่ย เธอเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ครับคุณผู้ชมระบุข้อความว่าแล้วพบกันฮะซิงเกิลใหม่ #มีเมียเมื่อพร้อมนี่เป็นไงล่ะแล้วมีคอมเมนต์อีกนะครับบอกว่าซิงเกิลต่อมารักผัวจนทัวร์ลงนี่เป็นไง ครับคุณผู้ชม ผมว่าเอาจริงนะครับเดี๋ยวคงได้ฟังกันแน่นอนนะครับซิงเกิลของโชครถแห่นะครับไม่รู้ว่าคุณนัทจะ cover ด้วยไหมจะ featuring ด้วยไหมนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับรอฟังนะครับมีเมียเมื่อพร้อมกับรักผัวจนทัวร์ลง ข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ